ครับผมวันนี้สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้จัดก๋อยผ่านไฟนะครับ ตัวนี้สองไฟนะครับ สองไฟยก ได้ยกหนึ่งยกสองไม่เกินครับ ตัวนี้ตัวนี้พร้อมเลี้ยงชนต่อนะครับ สวยมากครับ ดูต่อครับ ต่อดีต่อชิดก้อยเลยนะครับ ผมตัวนี้ เป็นไก่เชิงบนครับ เข้าปีกสองปีกสองคอ พาดบนนะครับ ทุบสโลกัดนะครับ ตัวนี้สวยมากครับ เป็นเกรดชนแพงนะครับ ตัวนี้ใครรอชมก๋อย น้ำขนดีครับ ตัวนี้ปีกเต็ม ไม่ได้ติดแน่นอนครับ นี่ครับเลี้ยงชนไม่ได้ติดปีกแน่นอนครับ เขารักษาปีกเขาดีครับนี่ครับ สวยมากครับดูหน้าตาครับ ไก่สดสมบูรณ์มากครับ แข็งแรง จับสวยแข็งปกครับตัวนี้นี่ สวยมากครับตัวนี้ดูดูหน้าตาครับ หน้าตาสวยนะครับตัวนี้ นี่ครับ สวยจัดเลยครับตัวนี้ น้ำขนดีตะเกียบ ตะเกียบหางชิดเลยครับ คอใหญ่ครับตัวนี้ นี่ครับ สวยครับเลี้ยงง่ายครับตัวนี้ อายุดีเก้าเดือนสิบเดือนไม่เกินนะครับ ไม่หลุดไม่ถ่ายง่ายครับ ชนได้อีกยาวๆเลยครับนี่ครับ หุ่นสวยครับตัวนี้ นี่ครับ แข้งลึกๆนะครับตัวนี้ แข้งลึกปลดอาวุธไวนะครับ ผมตัวนี้ ไม่ค่อยให้คู่ต่อสู้ออกอาวุธได้นะครับ ผมเก็บอาวุธเลยครับ ตัวนี้สวยๆครับนี่ครับ หุ่นสวยมากครับตัวนี้ เลี้ยงชนนี่ทำสายต่อได้นะครับ นี่ปีกเต็มนะครับ เต็มทั้งสองข้างนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามด้วยนะครับ ใครหาก๋อย มีไฟ ติดตัวสองไฟนะครับ ผมตัวนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ เลี้ยงต่อได้เลยครับ ตัวนี้ออกกำลังแล้วก็ ชนต่อได้เลยครับ ไก่ไม่มีตำหนิร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ครับ เอาไป เลี้ยงนิดหน่อยก็ชนได้เลยครับนี่ครับ สวยมากครับตัวนี้ดูหน้าตาครับ ดูโครงสร้างครับ โครงสร้างไม่เสียเปรียบไก่แน่นอนครับตัวนี้นี่ครับ สนใจทักมาครับผมก็ขอบคุณครับผม เชิงบนนะครับ ตัวนี้กัดตุบสโลก แข้งลึกครับ แข้งดีตีไม่นานนะครับตัวนี้สนใจทักมาครับผมขอบคุณครับผม